The Media Gossip EP 3 และวันนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่ The Media Gossip และตอนนี้เราอยู่กับ
กัจจังจีราค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับการมา outing ที่เขาใหญ่วันนี้
ก็จริงๆ สนุกดีนะคะทริปเนี้ยเป็นทริปแรกที่ได้มากับเพื่อนๆนะคะ ก็รู้สึกว่าสนิทกันเร็วดี รู้สึกว่าทุกคนสนุกสนานร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อฉันนึกว่าฉันเล่นกายกรรมเบงยางแต่เป็นยังไงคะ ตกค่ะ ก่อนจะนิ่งก็ต้องกิ้งมาก่อน
ค่ะก็คิดว่าเข้าค่ายลูกเสือ อันนี้ลูกเสือนี่แม่เสือ
จัดเต็มมาก การแสดง การละเล่นนะฮะ การแต่งตัวยอดเยี่ยมจริงๆครับ
รู้ว่าเริ่มแก่ครับ เพราะว่ามาแต่งตัวอย่างเงี้ยหมดลุกเลยเนี่ย
คืนนี้มีอะไรอยากจะบอกกับคู่แข่งสำหรับ Safari Night ไหมคะวันนี้
จริงๆ ไม่อยากพูดอะไรมากค่ะ อยากให้ดูที่ความสามารถ
หวังว่าเพลงจะไม่ซ้ำกันนะคะ
มีกระบี่เหมือนไม่มีกระบี่
ดูการแต่งตัวครับ เต็มที่ เดี๋ยวเจอกันตอนเริ่มงานนะครับ
เออเบาได้เบานะคะ
รอดูแล้วกันนะคะไม่บอกหรอก
เขาจะเห็นในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน
ก็คิดว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆครับ
รอดูโชว์ของเรา มาเพื่อรางวัลค่ะ
ระวังโดนหนามนะครับ
อย่ายอมแพ้ค่ะ
เธอมันธรรมดา
ต้องรอดู The Explorer แล้วละค่ะ
จากการแสดงในสัปดาห์ที่แล้วน่าจะเห็นอยู่แล้วว่าโอซุมิเขาไม่ธรรมดาจริงๆไงวันนี้ฝากดูด้วยนะคะ
และเนื่องจากว่าวันนี้นะคะ มาในธีม Safari นะอยากรู้ว่าถ้าเปรียบเทียบตัวเองเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง เปรียบเทียบตัวเองเป็นอะไร
เราเป็นแมวเลยกัน
เอาเป็นแมว
เป็นแมว
เป็นหมาน้อยละกัน เพราะมีคนเรียกหมาน้อยแล้วน่ารักดี
เป็นเสือครับเพราะน่ารัก
เป็นไดโนเสาร์ครับ เพราะว่าสัตว์หายากครับ
สิงโตครับอยากขย้ำ
แป๊บนึงคุณนายพรานคุณเป็นนายพราน
อันนี้กวางหรือยีราฟนะ
น่าจะกวางนะ
แต่งเป็นอะไรไม่รู้เลย
เป็นคนตัวสูงครับและอยากเป็นยีราฟ
ผมคือชิวาว่าดีๆนี่เองครับ
คงจะเป็นแม่เสือสาวละมั้ง
เป็นนกฮูก
เพราะอะไรคะ
แค่อยากยืนหลับ
เป็นกระต่ายเนาะค่ะ เพราะว่าเกิดปีกระต่าย
เสือครับอยากเป็นเสือกินทุกอย่าง
เป็นแมวเนี่ยครับ เอาไว้หลอกเสือ
ถ้าเป็นไปได้ชาติหน้าฉันใดพี่ก็จะขอเป็นยีราฟค่ะ
เป็นหอยทากค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยจะขยับตัวไปไหน
เป็นแพนด้าครับ เพราะว่าน่ารัก
ยีราฟเหรอ เพราะว่ามันน่ารักดีอะ
ขี่มีน้อยค่ะมีไม่น้อยนะเนี่ย ตัวใหญ่เลย
จริงๆ หวานเป็นคนที่ชอบม้าลาย หวานว่าม้าลายน่ารัก แล้วก็หวานว่ามันเหมาะกับหวาน
จริงๆ แล้วเราจะให้ทำท่าสัตว์ที่ทุกคนพูดนะคะเพราะอะไรเดี๋ยวทำใหม่นะคะอย่างนี้เหรอ
เมียวเมียวเมียวค่ะ
ยีราฟยีราฟยีราฟ
มาขนาดนี้ขอท่ากับเสียงหน่อยได้ไหมคะ มองกล้องไม่ได้
ฉันไม่เคยเป็นยีราฟได้เลย
ขอท่าคนป่าสักนิดหน่อยได้ไหมคะมองกล้องแล้วขอท่าเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะให้สัญญาณนะคะ
พวกมิวนิกครับ
3 4และในวันนี้นะคะ คิดว่าใครที่ดูแบบดุดันเหมือนเสือมากที่สุดคะในสายตาเรา
อาจจะให้ผอ.ไหมวันนี้ผอ.แต่งเต็มอยู่นะ
ไม่มีเลยอ่ะ เราเห็นทุกคนน่ารักหมดเลยอ่ะ
ผอ.มิน
น่าจะผอ.นะครับ เปลี่ยนลุคไปมากเลย
พี่แอลครับ เป็นเสือดาว
ผมเป็นน้องเดียครับ ผมเป็นพี่กันแล้วกันครับ
จริงๆแล้วเป็นกวางนะคะ แต่ว่าชุดข้างในอ่ะเป็นเสือ
สำหรับผมไม่มีเลยครับ ที่นี่มีแต่แมว
ในกลุ่มเราอะคะ
ใครก็ได้ในปาร์ตี้
พี่บาส
รู้จักชื่อเขามั้งมั้ยเนี่ย
โอ้โหป้ายังไม่เจอใครเลยลูก ถ้าพี่จะบอกว่าดูเสือที่สุดก็น่าจะเป็นหนูตอนนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เสือที่สุดแล้ว
ไม่มีค่ะ แต่คนที่ดุดันและน่ากลัวที่สุดคือคิงคอง ยังไม่เห็นใช่ไหม รอดู
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
The Media Gossip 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 The Media Gossip.